สวัสดีครับผมนายณัฐพล ลอไกรเพชรครับรหัสนักศึกษา 634104012 63/30 ครับ ว่าวันนี้ก็จะมาพูดในรายวิชาอาจารย์นพเรืองมณีครับทฤษฎีดนตรีตะวันตกครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะพูดในหัวข้อขั้นคู่หรือ Interval นะครับ ขั้นคู่หรือ Interval ในทางดนตรีนะครับก็คือระยะห่างระหว่างเสียง2เสียงหรือว่าโน้ต2ตัวนะครับเวลาเล่นโน้ตทั้ง2ตัวพร้อมๆกันครับหรือว่าทีละตัว จะทำให้เกิดเสียงที่เป็นคู่เสียงขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งขั้นคู่เนี่ยสำคัญยังไง ขั้นคู่เนี่ยมันคือ ส่วนประกอบที่เป็นสำคัญเป็นตัวสำคัญเลยนะครับของไทแอดหรือว่า คอร์ดไทแอดแล้วก็คอร์ดนั่นเองนะครับ ครับส่วนประกอบของขั้นคู่นะครับก็จะมีทั้งหมด2ส่วนด้วยกัน2ส่วนนี้ก็จะ คือ ชนิดของขั้นคู่แล้วก็ตัวเลขของมันนั่นเองครับ ตามรูปนี้เลยครับ ชนิดของขั้นคู่ก็จะบอกถึงว่า ขั้นคู่ตัวนี้เขาเรียกว่าขั้นคู่อะไร แล้วก็ส่วนตัวเลขนะครับก็จะ บอกถึงความห่างกันของ ตัวโน้ตในขั้นคู่ตัวนี้นะครับ ครับส่วนที่เป็นตัวเลขนะครับ ก็จะมีวิธีการหานะครับก็จะหาโดยการนับ ชื่อโน้ตจากตัวล่างไปตัวบนนะครับ หรือนับจากโน้ตตัวแรกขึ้นไปข้างบนบรรทัด5เส้นนะครับ แต่ว่าการนับนี่ก็คือจะรวมตัวมันเองด้วยก็คือ รวมตัวแรกด้วยนั่นเองครับ อย่างเช่นเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็น C ไป G นะครับ อันเนี้ย ก็จะเรียกว่าคู่5อันนี้คือการวิธีหาตัวเลขนะครับเรียกว่าคู่5วิธีการนับก็คือนับไปเลยครับนับตัวมันเองด้วย1 C D E F G ก็เท่ากับ5เสียง หรือว่า5ตัวโน้ต นั่นก็เป็นคู่5นั่นเองครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ จาก C นะครับไป D หรือว่าโดไปเรนะครับ ก็จะเรียกว่าคู่2เพราะวิธีการนับก็คือ C D 1 2นับตัวมันเองด้วยก็จะเป็นคู่2 major นั่นเองนะครับผม อีกตัวอย่างนะครับ จาก D ไป C นี่ก็จะ จาก D ไป C นะครับก็จะนับไป ก็นับไป นับไปจาก D ไป C นะว่าจะถึง ตัวที่เท่าไหร่ก็นับไป D C เอ้ย D E F G A B C มีทั้งหมด7ตัวเลยเรียกอย่างว่าคู่7นั่นเองครับแต่ว่าหลายคนก็คงสงสัยว่า sharp flat มันมี sharp มี flat ล่ะ ก็ เหมือนกันครับ จะยกตัวอย่างให้ดูนั่นก็คือ จาก G sharp ไป C sharp นะครับ วิธีการนับก็คือ G A B C เพราะมันติด sharp ด้วยกันทั้งสองอัน ก็เท่ากับว่าเป็นคู่ 4 นั่นเองครับ แล้วก็ชนิดของขั้นคู่นะครับ ชนิดของขั้นคู่เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ นั่นคือ 1 major 2 minor 3 perfect 4 diminished 5 augmented ก็ทั้งหมดนี้ก็จะมีตัวย่อของมันเอง อย่าง major นะครับ major ก็จะมีตัวย่อคือ M ใหญ่ minor ตัวย่อของ minor ก็จะเป็น M เล็ก perfect ก็คือตัว P ใหญ่ diminished ก็คือ D เล็ก augmented ก็คือ A ใหญ่นั่นเอง นี่คือตัวย่อของมันนะครับ เพื่อที่จะให้หาได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม การที่จะหาขั้นคู่นะครับ มันจะอิงมาจาก major scale ซึ่งก็เป็นวิธีที่ทำให้เราเรียนได้เข้าใจนะครับ อันนี้ก็จะให้ทบทวน C major scale กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่ของทาง C major scale นะครับ ก็คือตัว C เป็นตัวแรกก็เป็นโน้ตตั้งต้นทั้งหมดนะครับ วิธีการอันแรกนะครับ คู่1นะครับจะเรียกว่า unison นะครับ คู่2 คู่3 คู่4 คู่5 คู่6 คู่7 คู่8นะครับ คู่8จะเรียกว่า octave นั่นเองครับ ที่พูดไปนั่นคือทาง major นะครับ อันนี้ก็จะพูดถึงทาง minor กัน ทาง minor นะครับ ก็คือว่า minor จะมีเสียงที่ต่ำกว่า major ครึ่งเสียง หรือว่าลดลงมาแฟลตหนึ่งนั่นเองนะครับ วิธีการก็คือง่ายๆเลยครับ สมมติว่ามันคู่กับอะไร แล้วก็แฟลตลงมาแค่นั้นเองครับ ติดแฟลตตัวบนนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างครับ เช่นอันนี้ครับ เราก็จะนับจาก D ไป B นะครับ ก็คือ D E F G A B นะครับ D E G D E F G A B ก็คือ6น่าก็จะเรียกว่าขั้นคู่ 6 นะครับ อันนี้คือการหาตัวเลขก่อน และใน D major scale กับตัว D กับ B ก็จะเป็นคู่ minor ถ้าเกิดว่าเราตัดแฟลตออกไป เราจะเห็นว่ามันเป็นคู่ 6 minor แต่นี้พอเราติดแฟลตปั๊บตรง B ตรง B ครับจะกลายเป็น D กับ B flat มันก็จะแคบลงมาครึ่งเสียง ซึ่งนั่นก็จะเรียกว่า minor คู่ 6 minor นั่นเองครับ Diminish ก็เช่นกันครับ Diminish ก็คือการนับชื่อตัวโน้ต ฟาซอลลาทีโดเป็นคู่ 5 นะครับ ก็คือใน F major scale นะครับ F กับ C ก็จะเป็น ถ้าเกิดว่าตัดแฟลตออกไปก็จะเป็นคู่ perfect 5 แต่ถ้าเกิดว่าเติมแฟลตลงไปกับ F ไป C flat มันจะแคบลงครึ่งเสียงก็จะกลายเป็น diminished 5 นั่นเองครับ แล้วก็ augmented นะครับ วิธีการหาคือ aug เนี่ยมันคือการที่โน้ตนะครับ มันต้องกว้างขึ้นครึ่งเสียง อย่าง minor ก็จะแฟลตลงครึ่งเสียง แต่ augmented ก็คือกว้างขึ้นครึ่งเสียง diminish ก็จะลดลง 1เสียงเต็มนั่นเอง ก็คือครึ่งเสียงแล้วก็ครึ่งเสียงลงอีก augmented ก็คือจะเพิ่มขึ้นครึ่งเสียงลงครับ วิธีอย่างเช่นยกตัวอย่างครับ G ไป A นะครับ ก็จะเป็นคู่ 2 หาก่อน G ไป A นะครับ ถ้าเกิดว่า G กับ A เนี่ย มีแค่ G กับ A ไม่มี sharp นะครับ ก็จะเป็นคู่2 major แต่ถ้าเกิดว่าเราเติม sharp ไปที่ A เป็น A sharp G กับ A sharp ซึ่งมันกว้างกว่าเดิมครึ่งเสียง อันนั้นก็จะเรียกว่า augmented 2 นั่นเองครับ
Major Scale เนี่ยขั้นคู่ที่เป็น Major ก็จะมีคู่ 2 คู่ 3 คู่ 6 แล้วก็คู่ 7 ส่วนขั้นคู่ที่เป็น Perfect นะคะ ก็จะมีคู่ 1 คู่ 4 คู่ 5 แล้วก็คู่ 8 ค่ะ คราวนี้เรามาลองหาขั้นคู่ที่เป็นคู่ Minor กันบ้างค่ะ ขั้นคู่ที่เป็น Minor นะคะ เป็นขั้นคู่ที่แคบกว่า Major ครึ่งเสียงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ขั้นคู่ที่จะสามารถทำเป็น Minor ได้เนี่ย ก็จะมีแค่คู่ 2 คู่ 3 แล้วก็คู่ 6 คู่ 7 ค่ะ อย่างในรูปตัวอย่างนะคะ เรามีขั้นคู่ Major Third นะคะ หรือว่าคู่ 3 Major ซึ่งเรามีโน้ต2ตัวก็คือโน้ตตัวล่างคือตัว F ใช่ไหมคะ ส่วนโน้ตตัวบนเนี่ยก็คือตัว A นะคะ ถ้าเราดูใน F major scale เนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัว F และ A เนี่ยเป็นคู่3 major นะคะ คราวนี้เนี่ยพอเราจะทำให้เป็น minor นะคะ เราก็จะต้องทำให้มันแคบลงครึ่งเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว A นะคะ ก็เลยถูกลดลงครึ่งเสียงกลายเป็น A flat นะคะ เราก็จะได้เป็นคู่3 minor ค่ะ ต่อมานะคะเป็นขั้นคู่ diminish ค่ะ ขั้นคู่ diminish เนี่ยเป็นขั้นคู่ที่แคบกว่าคู่ perfect หรือว่า minor ครึ่งเสียงค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราเนี่ยหา minor third มาได้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือเป็นตัว F และ A flat นะคะ คราวนี้เนี่ยพอเราจะทำให้เป็น diminished third เนี่ยเราก็จะต้องทำให้มันแคบลงไปอีกครึ่งเสียงนะคะ ในตัวอย่างเนี่ยก็เลยทำให้ตัว A เนี่ยกลายเป็น A double flat ค่ะ เพื่อที่จะทำให้มันแคบลงและกลายเป็น diminished third ค่ะ ในตัวอย่างที่ 2 เราจะเห็นคู่ perfect fifth หรือว่าคู่ 5 perfect นะคะ จากโน้ต C กับ G ค่ะ ในสเกล C major นะคะ ตัว C กับตัว G เนี่ย ก็จะทำให้ได้คู่ perfect fifth ใช่ไหมคะ คราวนี้เนี่ย ในตัวอย่างเนี่ย เราทำให้ตัว G เนี่ยแคบลงมาครึ่งเสียงกลายเป็น G flat นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เป็น C กับ G flat นะคะ คู่นี้เนี่ยก็จะเป็นคู่ diminished fifth หรือว่าคู่ 5 diminish ค่ะ ค่ะ และขั้นคู่ชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือ augmented นั่นเองนะคะ augmented เนี่ยเป็นขั้นคู่ที่กว้างกว่า perfect หรือว่า major ไปครึ่งเสียงค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ ตัวอย่างแรกเนี่ยเราเห็น major third เนี่ยอยู่ทางซ้ายใช่ไหมคะ ก็คือเป็นคู่เดียวกับที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้นะคะ คือตัว F แล้วก็ตัว A นะคะ คราวนี้เนี่ยพอเราจะทำให้มันเป็น augmented third นะคะ เราก็จะทำให้มันกว้างขึ้นครึ่งเสียงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวอย่างนี้เนี่ยก็เลยทำให้ A เนี่ยกลายเป็น A sharp ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เนี่ยเราก็จะเห็นคู่ perfect fifth อยู่ทางซ้ายใช่ไหมคะ คือ C กับ G คราวนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะทำให้เป็น augmented fifth นะคะ ในตัวอย่างเนี่ยก็ทำให้ตัว G เนี่ยกว้างขึ้นไปครึ่งเสียงกลายเป็น G sharp ค่ะ คราวนี้เรามาสรุปกันนะคะว่าขั้นคู่แต่ละชนิดเนี่ยหามายังไงนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเอาขั้นคู่ major กับ perfect เนี่ยเป็นตัวตั้งต้นก่อนนะคะ เรามาดูทางฝั่ง major ก่อนนะคะ ถ้าขั้นคู่เนี่ยเป็น major แล้วแคบลงครึ่งเสียงก็จะไปเป็น minor นะคะ แล้วถ้าแคบลงอีกครึ่งเสียงเนี่ยก็จะเป็น diminish นะคะ แต่ถ้าจาก major แล้วกว้างขึ้นครึ่งเสียงก็จะเป็น augmented ค่ะ ส่วนทางฝั่ง perfect นะคะ ถ้าเกิดว่าแคบลงครึ่งเสียงจาก perfect ก็จะกลายเป็น diminish นะคะ perfect เนี่ยจะไม่ไป minor นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าจาก perfect แล้วกว้างขึ้นครึ่งเสียงก็จะเป็น augmented ค่ะ ค่ะ จะขอเพิ่มนิดนึงนะคะว่าการทำให้ขั้นคู่เนี่ยกว้างขึ้นหรือว่าแคบลงนะคะ สามารถปรับที่โน้ตตัวบนหรือว่าล่างก็ได้ค่ะ อย่างในตัวอย่างนะคะ เรามีคู่ perfect fifth มาให้ใช่ไหมคะ ก็คือตัว C กับตัว G ทีนี้ถ้าเราอยากจะทำให้เป็น augmented fifth เนี่ย เราก็จะต้องทำให้ขั้นคู่คู่นั้นเนี่ยมันกว้างขึ้นครึ่งเสียงใช่ไหมคะ อย่างตัวอย่างบนเนี่ยเราทำให้ G เนี่ยสูงขึ้นครึ่งเสียงเป็น G sharp ก็จะทำให้กว้างขึ้นและ ส่วนอันล่างนะคะ เราทำให้ตัว C เนี่ยต่ำลงครึ่งเสียงนะคะ กลายเป็น C flat นะคะ ก็จะทำให้ขั้นคู่เนี่ยกว้างขึ้นครึ่งเสียงได้เหมือนกันค่ะ
ก็ขอบคุณคลิปจาก After T Music นะครับ ไปหามาจาก YouTube ครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะพูดถึงขั้นคู่ผสม หรือว่า compound interval มันก็คือง่ายๆก็คือเป็นขั้นคู่ที่ มากกว่า 8 มากกว่า octave ของมัน ก็คือเลย octave ไปแล้ว octave ก็หมายถึงว่าเลยตัวที่ 8 ไปแล้วครับ ก็ อย่างเช่นนะครับ อย่าง C ไปหา D ของทางcompound นะครับ C ไป D จาก C ไป D ก็ถ้าเกิดว่าใน Interval ธรรมดาก็จะเป็น C D แค่ 2 ใช่ไหมครับ ขั้นคู่ 2 แต่นี้ <coughs> ก็คือเลย octave อีกแค่นับไป C D E F G A B C D นั่นคือ 9 หรือเรียกว่าคู่ 9 นั่นเองครับ ก็ ลักษณะก็คล้ายๆกับInterval ธรรมดาเลย แค่ว่ามันเพิ่ม octave ขึ้นมานั่นเองครับ แล้วก็จะมีวิธีการหาง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปนับเยอะให้มันถึงขั้น 9 เลย แต่เราจะต้องรู้ก่อน ก็คือการลด octave ลงมานั่นเอง จาก C ขึ้นไป D octave แล้วก็ลดลงมา อันนี้คือวิธีการหา อันนี้เป็นแค่ trick นะครับหรือ แต่ว่าถ้าจะทำอย่างนี้ก็ได้ก็ต้องมีความเข้าใจ ในตัวของมันก่อนนั่นเอง นะครับ เราก็จะมาให้ดูกันครับว่า ขั้นคู่ผสมใน C major scale นะครับ ก็คือ โดไปโดนั่นเรียกว่า major 9 major กัน โดไป ไอโดไปเรจะเป็น9 major ถ้าโดไป มีก็เป็น10 major โด ไปฟาก็เป็น11 perfect โดไปซอนก็จะเป็น12 perfect โดไปลาก็จะเป็น13 major โดไปทีก็เป็น14 major แล้วก็โด ไปโด ใช่ โดไปโด ก็จะเป็น15 major นั่นเองครับ ก็คลิป Interval ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ